Subscribe.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาโซนช่องที่รวบรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มพร้อมอัปเดตราคาและฟีเจอร์เด็ดๆสำหรับคนรักรถโดยเฉพาะวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า รถกระบะตัวแรงรุ่นใหม่ล่าสุดที่เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Hilux Revo ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดุดันยิ่งขึ้นทั้งภายนอกและภายในมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและพื้นที่สมบุกสมบัน สำหรับดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ใช้เส้นสายที่โฉบเฉี่ยวขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวบางเพิ่มความดุดันและสปอร์ตมากขึ้น ตัวถังมีสีใหม่ๆให้เลือกรวมถึงล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถด้านหลังรถมีการปรับดีไซน์ไฟท้ายให้เข้ากับความทันสมัยของตัวรถมากยิ่งขึ้น ในส่วนของห้องโดยสารภายในก็ไม่แพ้กัน มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะหนังคุณภาพสูงและระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้านเครื่องยนต์ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบช่วงล่างมีการปรับปรุงให้เกาะถนนมากขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อต้องเจอเส้นทางขรุขระ และยังรองรับการบรรทุกได้ดีตามสไตล์รถกระบะอเนกประสงค์ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นเคย ด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย และระบบเตือนจุดอับสายตาเรียกได้ว่าเป็นรถกระบะที่ให้ความปลอดภัยระดับเดียวกับรถยนต์นั่งสำหรับราคาของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาอาจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยโตโยต้ายังเน้นกลุ่มลูกค้าทั้งภาคธุรกิจและกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแรงประหยัดทนทานและมีดีไซน์ทันสมัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Hilux Revo รุ่นใหม่คันนี้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารรถใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาโซนของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ